นิดนึงทำไมผมได้ยินจากวิทยุ2 ครั้ง อ่านจากหนังสือพิมพ์1 ครั้งประมาณว่าเวลาผู้ที่มาประท้วงหรือไม่เห็นด้วยกับปตทอะไรต่างๆเนี่ยมักจะท้าดีเบตแล้วทำไมเราไม่ไปครับ ในเมื่อข้อมูลก็มีหมดทุกอย่างทำไมเราไม่ไปปะกันแหมเลยแล้วก็ อธิบายเลยต่อหน้าเลยอะไรยังไม่ใช่พูดมาอะไรเงี้ย
เรามาสมมุติสถานการณ์นะครับ
ผมได้ยินคำพูดประมาณเหมือนว่า เขาก็เอาแต่พูดคนละทีอะค่ะเงี้ยเอาง่ายๆเลยอะ
อย่างตัวเลขที่เราโชว์เนี่ยนะฮะ
ฮะ
ถ้าสมมติว่าผมเอาขึ้นแล้วผมอธิบายเนี่ยเรื่องนี้ก็จะผ่านไป
ฮะ
คนที่หาว่าเราเอาเปรียบนะครับ
ฮะ
เขาก็จะผ่านเรื่องนี้ไปแล้วก็หยิบเรื่องอื่นขึ้นมา บิดเบือน
ก็อย่างน้อยมันจะได้ไม่วนมาใหม่ไงพี่มันจะได้อันนี้มันจะวนไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็กลับมาเนี่ย
มันจะวนกลับมาอีกแล้วครับพอหลังดีเบตเสร็จเขาก็เอากลับไปพูดอีกว่าเนี่ยเราขายแพงขายถูกเนี่ยนะฮะ
เอาก็เราก็เจอตัวเขาไปเลยดีไหมฮะ
เจอ เราเคยทำอย่างนั้นมาหลายครั้งอย่าลืมนะครับว่าเราต้องเจอเขาที่รัฐสภาเนี่ยในกรรมาธิการพลังงานอยู่บ่อยๆใช่ครับ
หมายถึงว่าเขาจะเรียกไปทั้งคู่
สิ่งที่เกิดขึ้นที่กรรมาธิการพลังงานก็คือเขาจะเข้ามาแล้วก็ว่าอย่างเงี้ยนะฮะพอเราขึ้นชี้แจงเขาลุกเดินออกนอกห้อง
อ้าว แล้วฮะ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ นะฮะผมมีพยานนั่งอยู่นี่เยอะเลยแต่ละคนเข้าออกรัฐสภาเป็นประจำ
ไม่จริงๆสมมุติวันนี้เราเชิญเขามาไหมแล้ว นะ เราเป็นเจ้าภาพเลยไหนๆคุณบอกว่าอยากดีเบต
ลักษณะที่เขาเชิญเรานะครับ
ครับ
เขาจะมีองค์กรจัดตั้งมีคนจะโห่หาป่าสัก90คนอยู่ตรงนี้ นะเราคอยชูเสียงใช่ครับเป็นประเด็นแล้วอยู่ในบรรยากาศที่มาถ้าเชิญในประเด็นนี้ผมเชื่อว่าเขาไม่มา
หมายแผนกโฮ แหมน่าไปจัดงานบวช ถ้าอย่างนี้ไม่มา
ไม่มาครับ ก็เราเคยพูดว่าเอาทำไมไม่ไปพูดเอาที่จุฬาไหม
ที่ไหนก็ได้สถาบันทางการศึกษายิ่งดียิ่งเป็นกลาง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อก็แต่ก็จะไม่มาถ้าทางนี้เชิญเขาก็ไม่มาแล้วถ้าเขาเชิญเราไปไหมฮะ
ใช่ครับผม เราก็ไม่ไปเพราะว่าถ้ามีคนอยู่90 คนคอโหที่ถูกต้องนะฮะ
อ๋อเป็นแผนกโฮ
เพราะเราไม่มีแผนกโห
เราเอากองยาวไปสิครับโหมีแล้ว ไม่คือผมมีความรู้สึกว่าไม่ใจผมนะไม่อยากให้รู้สึกว่าเป็นเขาเป็นเราด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ
หมายถึงว่าถ้ามีข้อมูลว่าอันไหนมันไม่ถูกต้องแต่ถ้าเรามีข้อมูลว่าเฮ้ยมันคุณเปรียบเทียบผิดระบบอ่ะมันน่าจะได้ จะได้ยุติแต่ พี่คิดว่ายังไงก็ไม่ยุติเพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่เขาต้องทำไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
รูปที่คุณดูเห็นสักครู่นี้เนี่ยนะฮะเราลงหนังสือพิมพ์นะครับเมื่อ2
ฮะ
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหนังสือพิมพ์เขาก็ลงให้หมดเลย
ฮะ ฮะ
ข้อมูลมันก็มีปรากฏอยู่
ไม่มีผลอะไรเลย
ไม่มีผลอะไรนะฮะ
อ่ะโอเคผ่านพ้นไปอีกเรื่องหนึ่ง